สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ สำหรับการแนะนำวิธีการปฏิบัติขับร้องเพลงไทยในวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอในบทเพลงลาวชมดงสองชั้นนะครับ เพลงลาวชมดงนะครับ ก็เป็นเพลงสำเนียงลาวนะครับ สั้นๆนะครับ อัตราจังหวะสองชั้นนะครับสำหรับเนื้อร้องนะครับที่เราจะนำมาเรียนกันในครั้งนี้นะครับ ก็ได้นำเอามาจากละครพันทางนะครับ ละครพันทางก็เป็นละครชนิดหนึ่งของ ละครไทยที่มีมาแต่โบราณนะครับ ก็ มีหลายเรื่องหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ก็คือเรื่องพระลอนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเพลงลาวชมดงที่เราจะร้องกันในครั้งนี้นะครับ ก็ได้นำเนื้อร้องมาจากเรื่องพระลอนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลาวชมดงมีเนื้อร้องว่าอะไรนะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอไปที่ลาวชมดงนะครับ มาแล้วนะครับ ลาวชมดง นะครับ ก็เป็นตอนที่ พระลอนะครับได้เข้าไปในสวนนะครับของเมืองที่พระเพื่อนพระแพงอยู่ นะครับตอนนี้ก็ ปู่เจ้าได้ส่งสั่งไก่มาหลอกล่อพระลอให้ติดตามมาจนถึงเมืองของพระเพื่อนพระแพงเรียบร้อยแล้ว นะครับพอพูดตรงนี้ปุ๊บนักเรียนอาจจะงงว่าเอ๊ะเรื่องราวมันคืออะไรนะครับ นักเรียนสามารถไป search หาใน YouTube ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพระลอนะครับ ก็จะมี ยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขาออกมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็บางอันก็ดีนะครับมาเล่าเป็นเรื่องไว้เลยนะครับ ว่าอ๋อพระลอมีเรื่องราวอย่างงี้งี้งี้อะไรเงี้ยนะครับ นักเรียนอยากรู้เรื่องราวนักเรียนไปฟังมาก่อนนะครับ ให้มีพื้นฐานความรู้มาก่อนว่า อ๋อเรื่องราวมันมีตัวละครมีใครบ้างเรื่องราวมันทำอะไรกันยังไงนะอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูก็จะตัดตอนมาเฉพาะ ตอนที่ เป็นเนื้อร้องในเพลงลาวชมดงเลยนะครับ ก็มีความไพเราะนะครับ เนื้อร้องก็ดีนะครับ จากนักเรียนที่เรียนเห็นนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ครูได้ทำสีต่างๆเอาไว้นะครับ ที่นักเรียนจะสังเกตเห็นได้สีเหลืองเนี่ย การะเกดมะลุลี บุปผานางแย้มนะครับ โนรีสาลิกา บัวเห็นไหมภมรเรณูมันก็จะเห็นว่า คำต่างๆเหล่านี้มันเป็นคำที่ กล่าวถึงสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติก็คือพวกดอกไม้นะครับแมลงนกต่างๆนะครับก็เป็นตอนที่พระลอเข้าสวนนั่นเองก็คือกำลังจะชมสวนนะครับมันก็เหมาะกับเนื้อเพลง เนื้อเพลงมันก็ได้ มีความสอดคล้องกับ ชื่อเพลงนะครับลาวชมดงก็คือชมสวนชมป่าชมไม้ต่างๆนะครับสิ่งที่อยู่ในป่าในดงนั่นแหละ นะครับเนื้อเพลงว่าไงบ้าง การะเกดเหมือนเกศแก้วเกศามะลุลีเหมือนบุปผาแม่เกี้ยวเกล้า เสร็จแล้วหนึ่งบาทเนี่ยนะครับสองวรรคเนี้ยมันก็จะมี สร้อยนะครับเป็นสร้อยมาแทรกอยู่ คู่อ่อนเท้าเขืออัคราวงามเอ่ยเพื่อนแพงทองเผื่อพี่ปองสมเอ่ย นักเรียนก็อาจจะสงสัยว่าคำต่างๆนั้นหมายความว่าอะไรบ้างนะครับ ก็เอาเป็นคำ อะไรล่ะเป็นคำในภาษาอีสานเป็นภาษาอีสานภาษาลาวนะครับ เนี่ย อ่อนเท้าเนี่ยเขือเนี่ย นะครับ เผือเนี่ยนะฮะก็เป็นคำในภาษาลาวนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ทำให้มีความ ได้กลิ่นอายของความเป็นลาวมากขึ้นนะครับเพราะเพลงมันคือเพลงสำเนียงลาวเนี่ยนั่นเอง นะครับแล้วก็ละครเรื่องพระลอเนี่ยก็เป็นละคร ของ ทางแถบ ล้านช้างนะครับก็คือลาวนั่นแหละนะครับก็ยิ่งทำให้ ได้อรรถรสของความเป็นลาวมากขึ้นนะครับ ก็ร้องไปก่อนยังไม่ต้องไปรู้ว่าอ๋อมันหมายความว่าอะไรนะครับ พอร้องไปถึงนางแย้มเหมือนแก้มแม่แย้มเย้าใบโบกเหมือนเจ้าจะกวักกร แล้วก็สร้อยก็จะมาแทรกอยู่ตรงนี้อีก พนานกแมกไม้อยู่เรียงรันร้องเรื่อยรับขวัญเหมือนเสียงสมร สร้อยก็จะมาแทรกอยู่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 ทุกบรรทัดเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ แปลว่าเราต้องร้องกี่รอบ1 2 3 4 5 6 7 7นี่และ8ตรงนี้นะครับมีทั้งหมด8รอบเป็นเพลงท่อนเดียวแปลว่าเราจะต้อง เนี่ยคือ1ท่อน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 ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ร้องไปด้วยกันทั้งหมด8ท่อนหรือ8เที่ยวนั่นแหละ ทำนองเดียวกันหมดเลยทุกๆเที่ยว เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเนื้อร้องไป นะครับแล้วก็ร้องด้วยปิดด้วยสร้อยทำนองเดิมหมดเลยนะครับ ก็เป็นการชม ป่าชมดงชม ไม้ชมนกชม ดอกไม้ต่างๆนะครับเนี่ยการะเกดเหมือนเกศแก้วสาร พอพูดถึงดอกไม้อย่างหนึ่งแล้วก็พูด เชื่อมโยงไอ้สิ่งนั้นให้ไปถึง กับนางมันเป็นที่รักก็คือพระเพื่อนพระแพงนั่นแหละตัวพระลอเป็นคนพูดนะครับเนี่ยดอกนางแย้มเนี่ยเหมือนแก้มของ แม่แย้มเย้าเหมือนเวลาเจ้ายิ้มเลยนะแย้มเย้า ใบโบกเหมือนเจ้าจะกวักกรใบไม้เนี่ยก็เหมือนว่าเจ้าเนี่ยกวักมือเรียกพี่นะครับคณานกแมกไม้อยู่เรียงรันเหล่านก ต้นไม้ต่างๆก็ ขึ้น สลับ รัดซับซ้อนเรียงกันเรียงรายกันอยู่นะครับ เหล่านกก็ร้องเนี่ย นกในป่ามันก็ร้องใช่ไหม ก็บอกว่าเชื่อมโยงไปถึงของเสียงของเจ้าสมรก็หมายถึงน้องนั่นแหละ ร้องเรื่อยรับขวัญเหมือนเสียงสมรเหมือนเสียงสมรร้องเรียกพี่อะไรประมาณอย่างนี้ เห็นโนรีสาริกาใคร่ว่าวอนนกชื่อนกโนรีนกสาริกา ใคร่ว่าวอน พอพี่พระลอเนี่ยเห็นนก สองตัวนี้ ก็อยากจะ ใคร่ว่าวอนก็อยากจะ วานอย่าบอกว่าบอกนกให้ช่วย ฝากอักษรถวายน้องสองวทู ฝากความในใจของพี่เนี่ยกับนกไปบอกน้องทีนะว่าพี่เนี่ยมาแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ถึงสะบัวยั่วยอพระลอรักเนี่ยพระลอก็คือตัวละครใช่ไหมเพื่อนแพงเนี่ยคือนางเอก ใคร่เก็บฝักหักดอกออกสู่มาเจอสะบัวอีกก็อยากจะเก็บบัวไปฝากน้อง ผองภมรว่อนเฝ้าเคล้าเรนูเหมือนเย้ยภูทรเหอยู่เออง ภมรก็คือแมลงนะครับก็แมลงมันก็ชอบตอมดอกไม้ใช่ไหมเขาเรนูเรนูก็คือเกสรดอกไม้นั่นเองนะครับเหมือนเย้ยภูทรเหอยู่เอองก็คือเหล่า พวกภมรพวกแมลงเนี่ยก็ มีทีท่าเหมือนจะ เยาะเย้ย เยาะเย้ยพระรอว่าแหมเนี่ย ได้ตอมดอกไม้ซึ่งก็เปรียบดอกไม้ให้กับเหมือนกับพระเพื่อนพระแพง แมลงมันก็ได้ตอมดอกไม้ได้ใกล้ชิดในขณะเดียวกันที่พระลอเนี่ยยังไม่เจอพระเพื่อนพระแพงเลยแล้วก็พอเลยพูดว่าเนี่ย แมลงมันก็มีทีท่าเหมือนกำลังจะเยาะเย้ยพระลอนะครับคนึงนางพลางเสด็จลีลาแอบร่มพฤกษาสูงระหง ก็คิดถึงนางคิดถึงน้องเนี่ย แล้วก็เดินไปด้วย แล้วก็ หลบ ร่มไม้พฤกษาคือต้นไม้นะครับหลบใต้ต้นไม้สูง สุคนธรสหอมหวนลำดวนดงเหมือนจะส่งกลิ่นถวายราชาเหล่าดอกไม้ต่างๆก็พากันส่งกลิ่นหอมมานะครับลำดวนดงก็คือดอกไม้ เหมือนจะส่งกลิ่นถวายราชาก็เปรียบเหมือนว่าได้ส่งกลิ่นมา อะไร ให้พระลอได้ดอมดมนะครับจบนะครับคำแปลก็ประมาณนี้ อ้าวต่อไปเรามาดูทำนองและ การขับร้องกันเลยนะครับ เสียงของ เพลงนี้นะครับก็จะให้นักเรียนร้องในเสียง ของละคร ละครนั้นก็จะต้อง ให้ตรงกับบันไดเสียง ซอน ขึ้น กากาเอาใหม่นะผู้หญิง การะเกด ผู้หญิงขึ้นตามเสียงนี้ได้เลยนะครับ การะเกดเหมือน เกตหนึ่งลม การะเกดเหมือนเกต เอ้ย แก้วเกษาเอาขอโทษทีครูลืมไป ก่อนที่หนูจะเริ่มร้องนะครับครูอยากจะ ชี้ให้เห็นถึง ส่วนสำคัญ นะครับของเพลงนี้ก็ได้แก่เอื้อน ที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวครูจะแรงเงาเอาไว้นะครับ เอื้อนที่อยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ เอื้อนนะให้ดูจะเพราะว่าเอื้อนนะไม่เกี่ยวกับคำร้องนะ มันก็จะมีอยู่ตรงนี้ที่มันจะร้องซ้ำๆกันทุกท่อนนะครับ เป็นสิ่งที่นักเรียนม.1 ไม่คุ้นเคยมาก่อนนะว่าเอื้อน แบบเพลงไทยที่มันต้องต่อเนื่องกันเนี่ยมันทำยังไงนะครับเราก็ร้องเอื้อนประปานิดหน่อยเอื้อนติดคำร้องอะไรเงี้ยอันนี้มันจะเริ่มเป็นเอื้อนที่เป็นรูปเป็นร่าง มีระบบระเบียบมากขึ้นนะครับ ก่อนที่หนูจะเริ่มร้องเพลงใน เป็นเพลงในเพลงของลาวชมดงเนี่ยนะครับครูก็อยากจะให้ นักเรียนได้นำเอาเอื้อนตรงนี้ไปฝึกร้องแยกออกไปต่างหากก่อน นะครับ เพื่อว่าเราจะได้เกิดความชำนาญ แล้วเราก็จะเอาไปร้องให้มันไพเราะมากยิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งครูเขียนไว้ให้นะชุดที่หนึ่ง แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือชุดที่สองตรงนี้นะครับ ก็ให้เราดูแค่ เอื้อนตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปร้องเป็นเพลง อันนี้มีความสำคัญ เดี๋ยวจะมาดูทำนองว่ามันร้องยังไง นะครับ โอเคประมาณนี้ ตรงกับเสียง เลที ลาซอน ลาที นี่คือ ทำนอง เอยหนูต้องเอานี่ไปฝึกให้แม่นเลย เอยเคาะให้โดให้ตรงด้วยนี่เคาะก็คือเคาะตรงตัวเข้มนี้ ชุดที่หนึ่งฝึกอย่างนี้นะ ไปฝึกแยกเลยนะครับชุดที่สอง ผู้หญิง นี้ ชุดที่สองว่า ตรงนี้ไม่ตก อย่างนี้นะ เดี๋ยวครูทำตัวเข้มให้นะครับ ปึ๊บแบบนี้ เอาล่ะ เอื้อนที่สำคัญมีอยู่สองชุดนี้นะครับ ได้ไหมครับชุดที่หนึ่ง ไปฝึกนะครับนักเรียนทำแยกได้เลยเคาะแค่สองครั้งเองเห็นไหม พอไหมสองครั้งเนี่ย เอาไม่พอฝึกไป กี่ครั้งดีสี่ครั้ง ฝึกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งกี่ครั้งก็ได้นักเรียนฝึกไปเลยนะครับ ต่อไปชุดที่สอง ได้ไหม นะครับ นักเรียนไปฝึกตามแบบนี้ นะครับ เนี่ยเอาไปแยกฝึกเลย เสร็จแล้วเราถึงจะ มาเริ่ม ลาวชมดงเราจะทำได้ง่ายขึ้น นั่นเองนะครับ มาเลยนะครับนักเรียนไปฝึกเองนะไอ้ตรงเมื่อกี้นี้ ก่อนที่นักเรียนจะได้เพลงนักเรียนฝึกอันนั้นก่อน ฝึกแล้วก็ยังไม่คล่องก็มาสามารถเอามาใช้ในนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวซ้อมร้องไปหลายๆรอบนักเรียนก็จะเริ่มทำได้เอง
ระเกต
อ้าวนะครับเที่ยวที่หนึ่ง
การะเกด เหมือนเกต เอย เอย แก้วเก ษา
ได้ไหมครับ แบบนี้ อีกรอบ
การะเกด
มีอือด้วย นะครับอย่าลืมอือนะ
การะเกด เหมือนเกต เอย แก้วเกษา
นะครับต่อไปบรรทัดที่สอง
มาลุลี เหมือนบุพภา มาลุลีเหมือนบุพภา
นะครับ ต่อไปเอื้อน
แม่เกี้ยวกล้าว
มีอูด้วยอูมาอยู่ตรงนี้
กล้าว กล้าว
ได้ไหม เกล้านะทำ ซับซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ทำไงวิ
กล้าว กล้าว
เนี่ยนะเกล้า
กล้าวกล้าว
นะครับทบทวนใหม่อีกหนึ่งครั้ง
การะเกด เหมือน เกต เอยแก้วเกษา มาลุลี เหมือนบุพภา ง เอย แม่เกี้ยวเกล้า
นะครับ ต่อไป
คู่ อ่อนเท้า
เห็นไหม
เท้า คู่ อ่อนเท้าคือ คราว
มันจะไปลงสระอูนะครับเวลาเนี่ยมี สระเอาหรือสระที่ลงควบสะกดด้วยวอแหวนเนี่ยนะครับไม่งั้นมันจะไปลงสระอูไม่งั้นทำตามนะครับ
คู่ อ่อนเท้า คือ คราว งามเอย เพื่อนแพงทอง
เพื่อนนักเรียนอ่านออกเสียงว่าเพื่อนเลยนะครับในเพลง
เพื่อนแพงทอง เพื่อพี่ปอง สม เอย
นะครับสร้อยมีแค่นี้จบ อ้าวคราวนี้ช้านิดนึงนะครับนักเรียนมาดูว่าหายใจยังไง เอาใหม่นะครับ
การะเกด
นะ 1 2 3
การะเกด เหมือน เกดเอย
อ้าว ตรงนี้คือลมที่หนึ่งอ้าวครูให้เป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้ถึงอือนี้
เหมือน
เหมือน ให้เป็นสีฟ้า แล้วก็มาถึงนี่เลย ลมจะแยกกันแบบนี้ ทำให้เราร้องสะดวกขึ้น
แก้วเกษา
งี้ หายใจค้าง
มาลูลี
ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับ
เหมือนบุพภา เอย
ฟ้าหมดเลยถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง
แม่เกี้ยวเกล้า
ทำแบบนี้ก่อน เดี๋ยวผิด เราจะทำให้มันไม่มีสีนี้โอเค คู่ ลมเดียวตรงนี้เลย นี่สีเหลืองนะครับ ก็แล้วมาอูตรงนี้นะครับ คู่ใช้ลมสีฟ้า คู่ ตอนเท้า คือ เรา ถึงนี่ ถึงอูอูนี้ นะครับ งามเป็นสีฟ้า งามเอ้ยก็ฟ้า นะครับ แองทองสีเหลืองด้วยกัน หายใจ พี่ปองสม ฟ้ามาเลย ลมหายใจแบ่งอย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งเป็นตัวอย่าง กา 1 2 3การะเกด เหมือนเกตเงยแก้วเก ษา มาลุลี เดี๋ยวขอโทษ นี่มันต้องเป็นสีเหลืองแล้วสิ ครูก็ทำผิดเอาใหม่นะใหม่นะขอแก้แป๊บหนึ่ง ผิดหมดเลย แป๊บหนึ่งนะครับ เอาใหม่นะครับทบทวนใหม่ นักเรียนตั้งเสียงให้ได้เสียงนี้ก่อนนะครับนักเรียนหญิง ไปพร้อมกันนะครับ1 2 3การะเกด เหมือนเกตเงย แก้วเก
ศา มะลุลี เหมือนบุปผา เอย แม่เกี้ยวเกล้า คู่ อ่อนเท้า คือ เรา งามเอย เพื่อนแพงทอง เพื่อพี่ปอง สมเอย
จบสำหรับเที่ยวที่ 1 ทุกเที่ยวร้องแบบนี้หมด นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะ สอนขับร้องให้แนะนำตรงนี้ให้ได้ก่อนนักเรียนไปฝึกให้ได้ก่อนเลยในเที่ยวที่ 1 นี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเที่ยวต่อไป 2 3 4 5 6 7 8 จะค่อยๆได้ไปเองนะครับเดี๋ยวเราเที่ยวนี้เอาให้ได้ก่อน อันนั้นอย่าลืมไปฝึกอันนี้ด้วยนะครับเนี่ย สิ่งที่ครูแยกออกมาให้ นะครับหนูต้องฝึกอันนี้ เพราะมันจะ เอาออกมาฝึกแยกมันจะช่วยส่งเสริมให้เรา ร้องในเพลงได้อย่างดีนะครับ
เกต การะเกด เอย
จำได้ไหม
เอย
ตรงนี้ผู้หญิงจะน่าจะเป็นเสียงต่ำ
เอย เอย
ฝึกไปหลายๆรอบ อันนี้สูงนะครับ อันแรกต่ำเดี๋ยวครูทำไว้ให้ต่ำ อันที่สองสูง นะครับเป็นแบบนี้ โอเคนะ ไปฝึกแยกเสร็จแล้วหลายๆรอบแล้วนักเรียนก็มาเรียนตามที่ครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครูก็สาธิตให้เต็มรอบไปแล้วนะครับ ไปฝึกซ้อมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับการแนะนำวิธีการปฏิบัติขับร้องเพลงลาวชมดงนะครับก็ ขอแนะนำเอาไว้เฉพาะในเที่ยวที่ 1 ก่อนนะครับให้นักเรียนได้ไปฝึกซ้อมให้ชำนาญดีแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะค่อยๆช่วยให้นักเรียนร้องในเที่ยวต่อๆไปได้ ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ